สุขสบายดีท่านผู้ชม เอฟ ซี พังไทยพังลาวแล้วก็ต่างประเทศเด้อสุขสบายดีสุหมองสุบอนสู่คู่สู่คน ภายในประเทศและต่างประเทศเพชรพบพ่อกับซองสะนีป่าท่านผู้ชม บรรยากาศยามแรงๆท่านผู้ชมเอ้ย <coughs> เมื่อนี้สนีมาเสียหญ้ามันท่านผู้ชม นี่ หากเสียได้ประมาณป้าอันนี้เป็นหญ้าสดๆท่านผู้ชมนี่ หญ้าขี้งัว <coughs> เพราะว่าบ่อนนี่มันสิเป็นคอกงัวเก่าตะกี้เนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเฮามา มาเถิกเป็นลำมันเลยเลยหญ้าก็เลยขึ้นหญ้าขึ้นงามงามท่านผู้ชมเอ้ย จนถ่วมถ่วมเบิดอัน ลำมันน่ะ ถ่วมเบิด เพราะว่าหญ้าน่ะสิงามกว่าลำมันก็เลยมาเสียได้สองมื้อเลย สองมื้อก็ได้อันอันนี้ก็ก็ได้คู่หนึ่ง มาเมื่อนี้ฮะก็ฮะก็ได้คู่หนึ่งท่านผู้ชมทั้งนั้นยังบ่ได้เสียเลยมื้ออื่นเฮาก็สิมาตอนเช้าแต่เช้า แล้วก็สิมาตอนแรงนำประมาณสี่หามื้อก็คือสิแล้วเนาะเพราะว่าคันบ่เสียนะท่านผู้ชมมันบ่อยากขึ้น บ่อยากงาม สินี่ก็เลยต้องมาเสีย มื้อนี้มาผู้เดียวกะตะเวนกะใกล้สิตกดินแล้ว จังนั้นเฮาก็สิเมื่อแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่า มาผู้เดียวก็ย่านในจักหน่อยเนาะ เพราะว่า จักสิส่วนไผมานำ คือน้องนัดแล้วก็หนึ่งเขา <coughs> ยามแรงเราก็สิหนึ่งเขาเห็ดอยู่เห็ดกินถาน้องนัดเนาะ แล้วก็เท่าแม่กับเพิ่นมาแต่หาเฮ็ดเพิ่นเมื่อยก็เลยบ่อยากส่วนเพิ่นเท่าพ่อเพิ่นก็จ้อยสงสารอีต้นเพิ่นเนาะเฮาก็เลยมาเสียผู้เดียวท่านผู้ชมเอ้ยบ่เป็นหยังดอก เวียกงานสนีสู้ตาย <laughs> ไปเบิ่งลำมันที่เฮาแซมท่านผู้ชมจักสิงามหรือบ่งามเด้อ เพราะว่าแซม แซมกับพ่อใหญ่จ้อยท่านผู้ชม นี่ลำมันก็ บ่งามเพราะปานใดท่านผู้ชม งามแต่ตัวอันในคอกงัวนี่งามนี่ ในคอกงัวได้นี่ ป้าหยาเดี๋ยวใจแต่ป้า นี่ท่านผู้ชมเอ้ย มือหนึ่งสิได้บ่เป็นแถวสองแถวเบิ่งท่านผู้ชม อันนี้สีหญ้าบ่อนคอกงัวได้อันนี้นะ งามงามงามกว่าลำมันอีก เฮาเสียไปละครั้งหนึ่งบาดนี้ก็พืชขึ้นมาแห่งหลายกว่าเก่า ยันสิเอานำบ่ไหวท่านผู้ชมเอ้ย โพดโพหญ้าลายเนาะ เดียวผู้เดียวก็ได้สำนี้ท่านผู้ชม นี่ เมื่อนี้ก็มาเที่ยวมาผู้เดียวสิเสียให้มันแล้วเบิด ทางนี้แห่งบ่อยากงามปานใดเนาะหญ้าถ่วมเพิ่นเบิดเลยทางนี้โอ้ย ถ้าได้ลำมันกับบ่งามท่านผู้ชมเอ้ย ลำมันสนีบ่งามปานใด เพราะว่าหญ้าขึ้น ขึ้นก็ขึ้นแต่บ่อนโซนนี่แหละท่านผู้ชม โซนอื่นก็สิงามอยู่ บางหม่องก็งามบางหม่องก็ขี้ลายเฮาสิไปเบิ่งที่ว่าเฮาอันแซมกับพ่อใหญ่จอยเป็นอะไรขึ้นอยู่บ่ นี่ตะเวนใกล้ๆสิตกดินเลยอืม เอามาแซมแต่ใครเถื่อกันยังบ่ขึ้นอยู่บ่หรืออะไรเนาะ เนี่ยทุกมื้อนี่ยาแซมนะท่านผู้ชมเอ้ย ได้ก็บ่ได้ก็เอาบ่ได้ก็อย่า เมื่อยเลยเมื่อยแซม นี่ ผู้ชม ขึ้นอยู่เด้ว่าสิบ่ขึ้น ใครกลัวเฮาบ่ได้แซมท่านผู้ชม ใครกลัวเฮาบ่แซมโอ้ขึ้นได้ท่านผู้ชมเอ้ย ขึ้นขึ้น หุ่นกำลังขึ้นลาย เมื่อนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาท่านผู้ชมเอ้ย เขาก็สิเร่งเต็มที่เลย โอ้ขึ้นอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย ที่ว่ามาแซมกับพ่อใหญ่จอย อืมใคร นี่ท่านผู้ชมใครกลัวมาแซมโอ้ย มัน มันกำลังสิขึ้นเนาะ โดยโดย มันล่างหญ้าในบ้านคอกงัวนี่แล้วหญ้าลาย โดย โดยโดย วันนี้สนีก็จะได้เมื่อแล้วท่านผู้ชม เพราะว่า โอ้แถวนี้ก็มีเบิด หญ้าสมาลายแท้ เสียนะก็จะสิบไหวลำมันกำลังขึ้นท่านผู้ชมเอ้ย นี่เขาขี่รถจักรอีหากมา รถจักร ไทยรุ่นเก่า แต่ว่าขี่ม่วนๆนะท่านผู้ชม เที่ยงล่างนี่เพิ่นก็สินอนนาท่านผู้ชม เพิ่นเป็นบ้านให้ม่วง เพิ่นเป็นอาจารย์เนาะ อาจารย์สอนท่านผู้ชม วิวยามแรงท่านผู้ชมบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิเงียบสงัดแบบนี้แหละ อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อท่านผู้ชมฝากให้กำลังใจสนีหน่อยเด้อ เฮ็ดได้แล้วเนาะเบิด <laughs> เบิดจากหาเฮ็ดก็เฮ็ดสวนมันท่านผู้ชมสนีนะ บ่ได้ไปไส ก็อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายติเตียนได้เด้อท่านผู้ชมบ่ว่ากันเนาะ ชมบรรยากาศตะเวนสิตกดิน อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮานั่นแหละเงียบสงัดเลย เมื่อและสนี่สิเมื่อเลยเด้อท่านผู้ชม สิบ่ได้ถ่ายอันตามทางให้ท่านผู้ชมเบิ่งดอกเพราะว่าขางหนึ่งก็ถือบักเสียมขางหนึ่งก็ขับรถท่านผู้ชม ไปเลยเด้อ น้องแกบุมก็ยังบ่เมื่อยท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง
ยังคือยังบ่เมื่อคะ
ยังบ่เมื่อจักสินอนไซคำไซนอนหัก
น้องป้าว่าเอาคำใช้นอนหันว่าเป็นตาหน่ายได้
จักสิเดี๋ยวใดมาแรงสิไปเยี่ยง้เฮ็ดต่อ
โอ ยแม่ใหญ่หมอกก็แม่ใหญ่จื้นเป็นบ้าเฮ็ดท่านผู้ชม
มาชวนไปคือไปย่างเฮ็ด
สงสัยมานั่งว่าเรื่องเฮ็ดกันนี่
นอนสงสัยสินอนถ้าป่าเฮ็ดมาแรง
เพราะว่าเพิ่นว่า เพิ่นได้พุลาตามาเมื่อนี่เพิ่นเพิ่นคิดแล้วเพิ่นสิชวนกันไปต่อกับไปทางแล้วบื้อเรื่องอะไรแล้ว
สงสัยอยู่เด้อ
หากเจนสิได้เป่าน้ำเอากันโพดโพท่านผู้ชมว่า <laughs> แม่ใหญ่หมอกแม่ใหญ่หมอกก็แม่ใหญ่จื้นสิได้เป่าน้ำเอากันเมื่อนี่ท่านผู้ชม
โอ้ยหอนจนบ่อยากเหาะจน
เพิ่นไปตีตีหาบอกเพิ่นไป
สบายดีพี่น้องจนบอกเพิ่นว่าป้าเอ้ยว่าหาเก็บผักกิ้วเนี่ยป้า
อ่า
ย่างอยู่เป็นไหวๆก็คือว่าถอยหลัง คือว่าเอาอยู่จอกแจกจอกแจกจอกแจก
<laughs>
ว่าทันเมื่อยแบบนั้นแล้วแม่เอ้ย
โอ้ยว่ะ
ถอยหลัง
มันไก่เนาะยาย
ใจคักคักใจคักคักว่ะ
มันเมื่อยเนาะเวลาไปไปบ่คือม่วนจ้ะว่าเด้ บัดขากลับหันตีเนาะ ขาไปน่ะเนาะ ขาไปมันละปวดตีบ่อนหันบ่อนหนีตีเนาะบัดขามาตีเจ้าเอ้ย อย่างเก็บไปอยากฮอดเฮือนว่าสันขามาท่านผู้ชม
หนุ่ยเอ้ยแม่สิเว่า ฟังฟัง บ่ายโมงจังพากันไป ยังเฮ็ดมาเอง หาจากโคงบ่ายบ่ายโมงจังเมื่อ
ถึงเวลาก็บ่อยากเมื่อ ถึงเวลาก็บ่อยากลุกหน้านะเห็นบ่เมื่อนั้นบ่ายโมง อันแม่น้องแกมุมถามว่าป้าป้าลูกเป็นยังเฮ็ดโอ้ยสิเยื่องอยู่บ่เบิ่นเช้าจากไปหาเอาเป็นยังว่าซั่น บ้านนี้ ไปแล้วไปสองคนตีสาม
บางแง่บางแง่ลูกคอยมากกระใช้บางแง่
ป้าคือได้หน่อยแท้คะไปสอนอยู่ในไสคะ
ทอดปู
น้องดำว่าแล้วบ้านน้องดำ น้องดำว่าสิใต้อืดยังว่าสันละหัวว่าสัน โพดโพว่าลายว่าสัน
เออมาออกก็แข่งก็ขาเบื่อว่า
จักแต่เฮิงเติบแล้วเนาะ
อืม
เสียหยามันยุ่งบัดยังมากัดหูยุ่งเนี่ยบ่มากัดหูนี่แม่
ได้แมงกะดาสองโต
ว้ายขึ้นไปจีป้าสิตำมันเห็ดแจ่วนี่ ป้าสิตำเห็ดแจ่วเลย เห็ดแจ่วกินกับหนึ่งเห็ดเนาะยาย
เหลือตายพอดี
ไปบ่มาแรง ปวดย่างเฮ็ดท่านผู้ชม
ถ้าสิไปกับไปหาเกียมยังให้ร้านไปสู่
อืม
ถ้าสิไปเนี่ยจะตัวลูกตัวหลาน
ไปทางดอนลำพองแล้วโคกหน้าปานะเนาะเขาจะไปเนาะ
คือเอาเข่งเลยไง คือเอาเข่งเด้อ
ป้า
ผูกเข่งน้อยนะ
<laughs> ยาย
เอาเชือกผูกเข่งนะ
คันว่านั่นนั่นสิบ่ส่วนและขนาดนั้นน่ะได้ผูกเข่งเพราะว่าโอ
มันจังบ่แตก ผูกเอาเข่ง้นะมันจังบ่แตกเข่งน้อยนะ
โพดโพไม่ใหญ่จื้น <laughs>
โอ้ยจะไปสิปลาภัยไปนำกันภาพหนากันไปจังที
ก็พามาเดือแมบแมบว่าทางน่ะ
โอ้ยไปนำกันเห่ากันเห่ากูซ้อมเถื่อแล้วมึงสิตายแล้วคะแนน
อืมน้องนัดมาเห่า
ถามหาพี่น้องเลย
ไปนำกันกะเห่ากันหมากะโพดโพ
เห่าซ้อมเถื่อแล้วว่าอยากตายไปทางไหน
เห่าให้ผู้เจ้าตัวเอง เนาะแม่น น้องนัดไปบ่ยังเฮ็ดแมลง
ยังไม่รู้
นะ น้องนัดยังไม่รู้
ให้แม่ไปน้ำที่จะร้อย
ไปกับไป
แม่อยากไปน้ำเด้
โตกะซ่อนไอ้แม่ก็ได้เฮ้ย
อืม
<laughs> เนาะคันอีแม่ไปเนี่ยขันรายการแล้วอีแม่เนี่ย เขายังแซวๆแล้วก็ซ่าซ่าจากเราหาหยัง แม่น
เอามาอื้อกันนะ
มาม่าเขาจะเอาขึ้นไปต้มน้ำปะนะนี่
นี่เอ้ยอย่าป้าเอามาให้นี่
แม่เขาซื้อข้าวโพดมาข้าวโพดมาอยู่เขาจะเอาข้าวโพด
เอากระโพดซะก่อนค่ะ
กำลังสิปั่นน้ำปะนะท่านผู้ชมต้มน้ำปะนะปั่นน้ำปะนะมาเอาแทนวัดซานแล้วเนาะคลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซ่องชะนีป่าหน่อยเด้อท่านผู้ชมสบายดี ตะเว้นกระตกดินผักแล้วเนาะ